สวัสดีค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับประโยคแล้วก็สำนวนนะคะ เกี่ยวกับเงินเนาะ sentences and idioms. Time is money. Time is money. เวลาเป็นเงินเป็นทอง I want to be rich. I want to be rich. ฉันอยากรวย Rich แปลว่ารวยนะคะ Can I borrow some money? Can I borrow some money? ฉันขอยืมเงินหน่อยได้ไหม Borrow แปลว่ายืมนะคะ I am broke. I am broke. ฉันถังแตกอะไม่มีเงิน I do not have cash. I do not have cash. ฉันไม่มีเงินสด Cash แปลว่าเงินสดค่ะ ต่อไปเป็นสำนวนนะคะ Money talks. Money talks. คุยกันด้วยเงินหรือใช้เงินแก้ปัญหา Have money to burn. Have money to burn. รวยมากจนเอาเงินมาเผาเล่นได้ รวยสุดๆ Make a killing. Make a killing. ทำเงินได้เยอะ หาเงินได้เยอะ Money doesn't grow on trees. Money doesn't grow on trees. เงินไม่หาได้ง่ายๆนะ ไม่ได้งอกมาจากต้นไม้ Make ends meet. Make ends meet. ใช้เงินแบบเดือนชนเดือนอะบริหารเงินไม่เป็นนะ Save for a rainy day. Save for a rainy day. การเก็บเงินเตรียมไว้เผื่อสำหรับอนาคต เผื่อเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้นะคะ Save for a rainy day ในวันที่แบบมีวิกฤตค่ะ Nest egg. Nest egg. เงินสำรองในอนาคต Bring home the bacon. Bring home the bacon. คนหาเลี้ยงครอบครัว Money is the root of all evil. Money is the root of all evil.
เงินเป็นสาเหตุของเรื่องร้ายๆ สำนวนนี้ก็จะมีเชื่อมเสียงอยู่สองจังหวะตรง root of all เป็น root of all root of all evil. You can't take it with you. You can't take it with you. ประโยคนี้สำนวนนี้ก็จะแปลว่า ตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้นะคะ มีเชื่อมเสียงอยู่สองจังหวะนะคะ ตรง can't take หนึ่งจังหวะ แล้วก็ take it หนึ่งจังหวะนะคะ You can't take it with you. ตายไปก็เอาไปด้วยไม่ได้ โอเค อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ แอท ห้าสิบเก้า abc นะคะ Thank you for watching. See you soon. Bye.